วันนี้ก็เป็นบรรยากาศครึกครื้นมากๆเลยคนเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ให้มาชมบรรยากาศสงกรานต์ใน เยอรมันนะคะ ก็จะมีผู้คนครึกครื้นคึกคักแบบนี้ส่งบรรยากาศ สวัสดีปีใหม่จากประเทศ เยอรมันเนาะมาให้ทุกๆท่านได้รับชมว่า คนไทยที่นี่ใช้ชีวิตอย่างไรเนาะ สำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็น EP 2 นะซึ่งเราจะ ให้เห็นบรรยากาศวันสงกรานต์ในต่างแดนเนาะว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งอย่างแน่นอนตรงนี้นะก็จะมีการมาตักบาตรทำบุญ เป็นวันสวัสดีปีใหม่ของไทยนั่นเองนะคะบรรยากาศครึกครื้นไม่แพ้ ประเทศไทยเลยนะคะ ก็จะมีการส่งน้ำด้วยก็จะมีการเตรียมน้ำให้กับ ญาติโยมที่เขามาที่วัดเนาะที่จะมาทำบุญ ก็เรียกว่าสาดน้ำกันเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้มีแบบ ฉีดน้ำเหมือนที่ประเทศไทยนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นบรรยากาศที่ รื่นเริงครื้นเครงคนเยอะมากค่ะนี่เราก็มีแบบพรมน้ำเล็กๆน้อยๆให้กันและกันอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นพวกเดียวกันค่ะอันนี้พวกเดียวกันเนาะ แล้วก็มีบรรยากาศที่จะบอกให้ว่าเราก็ พยายามที่จะ ถ่ายให้ได้ เยอะที่สุดแต่เราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเนาะเพราะเราจะไม่สามารถถ่าย ติดหน้าคนอื่นได้นั่นเองนะคะแต่บรรยากาศนี่บอกให้เลยว่าคนแน่นมาก นะคะก็จะมีการส่งน้ำพระ ให้พรกับทุกๆคนเนาะที่มานั่งตรงนี้นะแล้วก็วันนี้อากาศดีด้วยนะคะมุมตรงนี้ก็ คนก็จะแน่นแต่ตอนนี้นี่คือ คนยังไม่มามุมตรงนี้นะคะก็เตรียมที่จะไปรอทานอาหารเนาะก็มี ผู้คนมากมายเนาะงานนี้เรียกว่า เยอะ กว่าจะตักบาตรเสร็จอย่างที่บอกเนาะโอ้โหแถวยาวมากอันนี้หลวง พ่อก็เดินมาพรมน้ำมนต์ให้ทั่วถึงเนาะ รับบุญกันไปเลยทีเดียวสังเกตเนี่ยเจ้าหนุ่มเสื้อลายเนี่ย เขาก็จะเดินข้ามมากับพระเนาะเขาก็จะ พยายามที่อยากจะได้น้ำมนต์ จาก เจ้าอาวาสนั่นเองนะก็จะเดินตามพระนะ สังเกตนะเขาก็จะเดินออกไปข้างนอกแล้วก็เดินออกมาตรงนี้แต่สำหรับงานนี้นะคะก็ครื้นเครงแต่ มีหนึ่งสิ่งที่ รู้สึกเศร้าใจนิดนึงเนาะกับการที่ลูกชาย ไปยืนรอตรง ขนมหวานเนาะเขาอยากจะตักขนมหวานแต่ก็จะมีผู้ใหญ่ ที่เขาไม่ดูว่ามีเด็กอยู่ข้างหน้านะเขาก็จะดัน จนลูกชายเรานี่กระเด็นออกมาด้านนอกแล้วก็ร้องไห้ว่า ทำไมเขาทำหนูเจ็บ เนาะแต่ว่า ผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยให้อาหารเด็กแล้วก็ให้ของหวานเด็กแต่ว่าคือเบียดเสียดจนลูกชายเจ็บแล้วเขาก็ไม่ได้ของหวานนะแล้วเขาก็ต้องกระเด็นออกมาข้างนอก อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ก็ ช่วยดูเด็กสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากบอก นะคะ เพราะว่าทำให้เด็กเสียใจแล้วเขาก็บอกเขาจะไม่อยากจะมาที่นี่อีกคุณแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกมันเป็น ของธรรมดาที่คนเยอะแยะ แต่เด็กไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงต้องไปเบียดเขาอะไรอย่างนั้นเนาะอันนี้ก็ ลูกชายก็เรียกว่าน้อยใจนิดนึงร้องไห้นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะเรา มางานรื่นเริงเราก็ไม่อยากพูดเยอะนะ เนี่ยเพื่อนสาวเราก็เอาพวกเดียวกันเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็นทีมงานของเรางานนี้เราไม่รู้นะว่าเขาได้เงินค่าทำบุญกันไปเท่าไหร่แต่มีญาติโยมเต็มวัด แล้วก็คนเยอะอาหารแยะ งานนี้ไม่มีน้ำไม่เป็นไรนะโอ้อาหารเพียบเลยเนาะก็มาให้ชม บรรยากาศวันสงกรานต์ในต่างแดนเนาะ สำหรับชีวิตคนไทยในต่างแดนเนาะเราก็จะมีกิจกรรมประมาณแบบนี้เนาะก็ทำได้ ดีที่สุดนะคะก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะขอให้เจริญรุ่งเรืองใน หน้าที่การงานทุกๆคนเลยนะคะ ใครที่คิดหวังสิ่งใดก็ให้สม ปรารถนาทุกๆคนเลยนะคะก็มาชมบรรยากาศด้วยกันเนาะ หนูมายืนตรงนี้รอป้านางแล้วหนูช่วยป้านางได้ยืนตรงนี้ก่อนนะ ได้ค่ะ เอามา เออ เก่ง แล้วหนูอยากช่วยป้านางก็ไปยืนช่วยป้านาง ยืนตรงนี้ก็ได้ ยืนตรงนี้ก็ได้ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.